นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500ชาติ มสกชาดก อันชื่อว่ามนุษย์ย่อมมีทั้งดีและร้าย เมื่อมีคนที่ทำกรรมดี ก็ย่อมมีคนที่ทำกรรมชั่วเช่นกัน ครั้งหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปในหมู่ชนชาวมคธ ได้เกิดเรื่องพิสดารขึ้น เรื่องพิสดารที่ว่านี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ส่วนหนึ่งดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์เพื่อนำมาขายและนำมาทำเป็นอาหาร
พร้อมกันหรือยังล่ะ จะได้รีบเข้าป่า วันเนี้ยกะได้มาสัก2-3ตัวก็ยังดี
เออพร้อมแล้วมากันครบแล้วนี่อาวุธก็ครบแล้วเมียข้าแพ้ท้องอยากกินเนื้อกวางวันเนี้ยว่าจะเอามาฝากสักตัว
งั้นก็ไปกันได้ละ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน
ในพรานกลุ่มนี้มีจิตใจที่โหดเหี้ยม พวกเขาฆ่าสัตว์ป่าที่พบเจออย่างโหดเหี้ยม หากสัตว์ตัวไหนหนีไม่พ้นก็ต้องพบภัยถึงชีวิต
<laughs> ได้กวางแล้วเมียข้าต้องดีใจแน่ๆเลย ถ้าได้ลิงป่ากับหมูป่าอีกสักตัวสองตัวก็คงจะดีนะ
พวกเขาเหล่านี้เมื่อล่าสัตว์ได้ก็นำมาเป็นอาหาร กินกันอย่างมีความสุขมิได้เกรงกลัวต่อบาปกรรมแต่อย่างใด
อืม อร่อยดีนะเนี่ย หวานถูกใจน้องจริงๆเลย ครั้งหน้าเอาหมูป่ามาบ้างนะพี่
พ่อเก่งจังเลยครับ ถ้าผมโตมาผมต้องเก่งเหมือนพ่อให้ได้
วันหนึ่ง กลุ่มนายพรานใจบาปนี้ได้เข้าป่าเพื่อมาล่าสัตว์แต่เช้า แต่ทั้งวันพวกเขาก็ไม่พบสัตว์ตัวใดเลย
โอ้ยวันเนี้ยช่างซวยจริงๆเข้าป่ามาแต่เช้าไม่เห็นจะได้อะไรสักตัวเลย
เอานะเอานะใจเย็นๆก่อนเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอแหละให้มันรู้ไปสิว่าสัตว์พวกนี้มันจะไม่เดินมาแถวนี้เลย
กลุ่มนายพรานเดินวนไปวนมาในป่าจนหัวค่ำก็ได้พบนกฝูงใหญ่ พวกเขาดีใจมากแอบซุ่มในโพรงไม้เพื่อเตรียมอาวุธจัดการกับนกฝูงนี้
ฮ่าเจอแล้วนกเป็นฝูงเลย
เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวพวกมันได้ยินก็ตกใจแตกกระเจิงบินหนีกันไปหมดหรอก
โอ้ยรำคาญยุงพวกนี้จังเลยมันจะกัดอะไรกันนักกันหนาไปกินกันที่อื่น
คันคันแม่เจ้าเว้ย ยุงเยอะจริงๆเลย
พวกแกเงียบๆกันหน่อยสิข้าไม่มีสมาธิเล็งธนูเลยโอ้ยยุงก็กัดเนี่ย
ก่อนที่กลุ่มนายพรานจะล่านกก็โดนยุงฝูงใหญ่เล่นงานซะก่อน พวกเขาทนนั่งนิ่งอยู่ในโพรงไม้ไม่ไหวลุกกระโดดไล่ยุงตบยุงกันเป็นพัลวันเป็นเคราะห์ดีของฝูงนกทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงเอะอะของกลุ่มนายพรานพวกมันก็รู้ว่ามีภัยจึงบินออกจากรังหนีเอาตัวรอดกันไปได้
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว คันคันคัน
นายพรานกลุ่มนี้ไม่ละความพยายามวันต่อไปพวกเขาก็หมายมั่นจะล่าเอานกฝูงนี้มาให้ได้แต่ก็กลับโดนฝูงยุงรุมกัดดูดเลือดจนต้องหนีกันออกมา
โอ้ยยุงยุงยุงโอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยหนีดีกว่าไม่องไม่เอาแล้วนกเนี่ย
กลุ่มพรานใจบาปแค้นยุงฝูงนั้นมาก วันหนึ่งได้ประชุมปรึกษาถึงวิธีกำจัดยุงที่เป็นอุปสรรคในการล่าสัตว์ของเขา
ฉันว่านะพวกเรามาคิดหาวิธีกำจัดเจ้ายุงพวกนั้นกันเถอะ
ใช่ยุงพวกนั้นมันต้องโดนกำจัดคืนให้มันอยู่ในป่าต่อไปอ่ะพวกเราก็ผ่านจะล่าสัตว์กันไม่ได้
ข้าคิดออกแล้ว นายพรานอย่างพวกเราน่ะล่าสัตว์มานานฝีมือเก่งกาจกันทั้งนั้น ถ้าพวกเราหันมาล่ายุงกันสักวัน มีหรือมันจะไม่หมดป่า
พรานใจบาปเคยใช้แต่กำลังไม่เคยใช้ปัญญา พวกเขาเตรียมอาวุธครบมือเพื่อไปสู้กับฝูงยุง บางคนถือมีด บางคนถือไม้ หวังจะตบจะแทงให้ยุงตายคามือ
มาเลยเจ้ายุง คราวนี้น่ะ แกเสร็จฉันแน่ เข้ามาเลย พ่อจะแทงให้เลือดในท้องแกพุ่งออกมาเลย <laughs>
ข้าก็จะใช้ไม้เนี่ยตบให้ตายคาไม้ไปเลยกัดข้าดีนัก
เมื่อเข้ามาในป่าฝูงยุงก็เข้ามารุมดูดเลือดนายพรานเช่นเคยมิได้กลัวอาวุธที่นายพรานนำมาแต่อย่างใด นายพรานเมื่อเห็นฝูงยุงก็กวัดแกว่งอาวุธใช้มีดแทงบ้างเอาไม้ตบตีบ้างยุงตัวน้อยบินฉวัดเฉวียนไปมาใกล้นายพรานแค่เอื้อมแต่พวกเขาก็ทำอะไรยุงเหล่านี้ไม่ได้เลย อาวุธที่นายพรานเตรียมไปทำอะไรยุงไม่ได้เลยแต่กลับมาทำร้ายกลุ่มเดียวกันเอง
โอ้ย แกเอามีดมาแทงข้าทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษข้ากะจะแทงเจ้ายุงอะแต่มันโดนแกซะได้ เฮ้ยใครเอาไม้มาตีหัวข้าวะ
นายพรานเบาปัญญาเหล่านั้นต่างได้รับบาดเจ็บกลับมานอนรักษาบาดแผลในบ้านออกไปล่าสัตว์ไม่ได้
โธ่ไม่น่าเลยเรา อยู่ดีไม่ว่าดี
โอ้ยเจ็บแผลจังเลยอะโอ้ยปวดระบมไปหมดแล้ว
พระบรมศาสดาแวดล้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านนั้นเพื่อบิณฑบาตชาวบ้านเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสร้างมณฑปที่ประตูบ้านถวายมหาทานแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขถวายบังคมพระศาสดานั่งอยู่ คนเหล่านี้ไปทำอะไรกันมาจึงได้เจ็บป่วยกันมากมาย
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนเหล่านี้คบคิดกันว่าจะทำการรบกับฝูงยุง แล้วพากันยกไป แต่กลับไปรบกันเอง เลยเจ็บป่วยไปตามๆกันพระเจ้าข้า
มิใช่ในบัดนี้เท่านั้นที่พวกมนุษย์อันธพาลคบคิดกันว่าเราจะประหารฝูงยุงกลับประหารตนเอง แม้ในครั้งก่อนก็เคยเป็นพวกมนุษย์ที่คิดว่าจะประหารยุงแต่กลับประหารผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน เมื่อชาวบ้านและเหล่าภิกษุสงฆ์ทูลอาราธนาแล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ บัณฑิตผู้หนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการค้าขายนำสินค้าจากเมืองหนึ่งไปขายอีกเมืองหนึ่งจึงมีโอกาสเดินทางไปหลายที่พบเห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ครั้งหนึ่งเขาเข้ามาค้าขายในหมู่บ้านชายแดนแคว้นกาสี หมู่บ้านนี้ชาวบ้านส่วนมากดำรงชีพด้วยการเป็นช่างไม้ ช่างไม้แต่ละคนทำงานไม่เหมือนกัน บางคนประณีตกับงาน งานจึงออกมาสวยงามมั่นคงแข็งแรง แต่ช่างไม้บางคนก็สักแต่ว่าทำให้เสร็จ งานจึงออกมาไม่สวยเหมือนช่างประเภทแรก ช่างไม้แต่ละคนก็จะมีลูกมือคอยช่วยงาน พ่อค้าบัณฑิตมองสำรวจไปทั่วหมู่บ้าน พบครอบครัวช่างไม้ครอบครัวหนึ่งที่มีเด็กวัย10 ขวบเป็นลูกมือ
น่าแปลกจริงๆ ทำไมช่างไม้คนนี้น่ะถึงมีลูกมือเด็กจัง ดูๆไปก็น่ารักดีนะเด็กคนนี้ แต่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ขยันจริงๆ แต่งานช่างไม้ก็อันตรายเกินไปที่จะให้เด็กทำนะ
พ่อค้าบัณฑิตชอบใจในความขยันของเด็กน้อย จึงเฝ้ามองดูช่างไม้กลุ่มนี้ทำงานอยู่เงียบๆ
ลูกเอ้ยหยิบตะปูตรงนั้นมาให้พ่อหน่อยเถิด
ครับ อันยาวๆแหลมๆนี่ใช่ไหมครับ
พลบค่ำกลุ่มช่างไม้ยังคงทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้น ขณะนั้นฝูงยุงก็เริ่มออกหากินยุงหลายตัวบินไปมากัดช่างไม้บ้าง ลูกมือของช่างไม้บ้าง สร้างความรำคาญแก่กลุ่มช่างไม้เป็นอย่างมาก
รำคาญยุงพวกนี้จริงๆเลยเฮ้ย
เวลานี้ยุงมันเริ่มออกหากินแล้วครับนายช่าง พักเนี้ยแถวหมู่บ้านเราอะยุงชุมมากเลย สงสัยเป็นเพราะมีน้ำขังแถวหมู่บ้านเยอะ
เมื่อถูกฝูงยุงรังควานมากๆ กลุ่มช่างไม้ก็หมดความอดทน ละงานที่ทำมาตบยุงกันวุ่นวายไปหมด
มาสู้กันสักตั้งมาเลยจะตบให้ดูมาสิเจ้ายุงร้าย
นี่ทางนี้ตัวหนึ่งมาตบเร็วๆเลยเฮ้ยเนี่ยหาไม้มาให้ข้าหน่อยสิจะตบไอ้น่วมเลยไอ้ยุงพวกนี้เนี่ยอุ้ยกัดอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆ
เด็กน้อยเฝ้ามองดูผู้ใหญ่ตบยุงอย่างตั้งใจ
ยุงพวกนี้นี่ร้ายจริงๆ พ่อคงเกลียดยุงพวกนี้มากเลยสินะ ถึงขนาดต้องเอาไม้มาตบตีเลยเนี่ย
พ่อค้าบัณฑิตมองดูเหตุการณ์อยู่ตลอด
แค่ยุงตัวเล็กๆทำให้มนุษย์เป็นได้ถึงขนาดนี้เลยหรือเนี่ย นี่ถ้าพวกเขามีสติสักนิดคงคิดหาวิธีไล่ยุงได้ดีกว่านี้
เหล่าช่างไม้หลังจากวิ่งไล่ตบยุงแล้วก็อ่อนเพลีย เข่าอ่อนทรุดนั่งอย่างหมดแรง
โอ้ยลมจะจับโอ้ยตบตั้งนานยุงไม่ตายเลยสักตัวเดียวโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ตบยุงนี่เหนื่อยกว่าทำงานอีกนะเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยเกิน
หน่อยแน่มาอีกแล้วแล้วเจ้ายุงร้ายเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะพ่อจะตบให้ร่วงเลย
สักพักยุงตัวนั้นก็มาเกาะที่ศีรษะล้านของช่างไม้แล้วกัดศีรษะด้วยจะงอยปาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิดูมันทำโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยจะตบก็ไม่ได้เดี๋ยวมันบินหนีไปโอ้ยลูกเอ้ยตบยุงตัวนี้ให้พ่อทีเถอะโอ้ยมันกัดหัวพ่ออยู่เนี่ยโอ้ยเจ็บไปทั้งตัวทั้งคันเลยลูกเอ้ย
เด็กน้อยเมื่อเห็นพ่อโดนยุงกัดก็อยากช่วยเหลือฆ่ายุงตัวนั้นให้ตาย
ได้เลยพ่ออยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวลูกจะตบทีเดียวให้ตายเลย
เด็กน้อยบอกพ่อให้อยู่นิ่งๆแล้วตนก็เงื้อขวานเล่มใหญ่คมกริบยืนอยู่ข้างหลังพ่อฟันลงมาเต็มที่ด้วยคิดว่าจักประหารยุงส่วนพ่อเองก็ทันชะล่าใจด้วยคิดว่าลูกคงใช้มือตบเท่านั้นจึงนั่งอยู่นิ่งๆเพราะกลัวยุงจะบินหนี
วางใจได้เลยครับพ่อยุงตัวเนี้ยมันต้องตายแน่ๆ
เอาเลยลูกเอามันให้ตายเลยนะ
พ่อค้าบัณฑิตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็คาดการณ์ได้ว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นแน่ๆจึงรีบวิ่งมาห้ามไว้แต่ก็ไม่ทันการขวานเล่มใหญ่จามลงไปที่หัวล้านของช่างไม้อย่างเต็มแรงขวานผ่าศีรษะออกเป็นสองซี่ช่างไม้สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นด้วยความโง่ไม่ทันระวัง
พ่อพ่อพ่อลุกขึ้นมาคุยกับลูกก่อนลูกไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพ่อเลยลูกคิดจะฆ่ายุงเท่านั้นพ่อพ่อพ่อ
เด็กน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียใจที่ตัวเองทำร้ายพ่อจนถึงชีวิตด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ อุบาสกทั้งหลายแม้ในครั้งก่อนก็ได้เคยมีมนุษย์ที่ได้คิดว่าเราจักประหารยุงแต่กลับประหารคนอื่นมาแล้วเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดก พ่อค้าบัณฑิตนั้นได้เสวยพระชาติมาเป็นองค์พระศาสดา